เฮานี่ไปหาของกระป้อมแล้วแดดๆนี่เนาะพี่น้องเนาะหาหน่อไม้หาเห็ดยามฝนพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะบ้านเพิ่นโอ้ยบ่แม่นเขาเว้าเด้ความหนานี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย วางงานรถสิบล้อแล่นมา รับความแข็งแรงได้หลายตันได้นี่เบิ่งแล้วแหละ
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้พาบ่าวเต้พลมาพิสูจน์นะฮะหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอบ่าวโบ้หลายคลิปนะฮะ
อืม อืม นี่ป่ามักเล็บแมวนี่
นี่นี่นี่บ่าวเต้พลเห็นบ่เนี่ย
แม่น เห็นเห็น
คอนกรีตมีเสาไฟฟ้าทางเข้าป่าขึ้นภูเขา
ถูก ครับ
นะฮะ
พิสูจน์ความเป็นจริงพี่น้องมื้อนี้ข่อยบ่ให้ไผตัวข่อยประเทศไทยเป็นจังไดมื้อนี้ข่อยฮู้แล้วประเทศไทยนะครับนะทางไปไร่ไปสวนไปป่าเนี่ยนะเป็นทางคอนกรีตจริงหรือเปล่าครับวันนี้พิสูจน์ความเป็นจริงครับ
อ้าววันนี้พาบ่าวเต้พลมาพิสูจน์นะครับจากถนนแสงชูโจเนี่ย
นะ โอ้
กาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้บ่าวเต้พลอยู่นะครับนี่นี่นี่เลยครับนี่ครับ
นี่บ่าวเต้พลลองดูนี่
นะ เนี่ยโอ้โห
ถนนคอนกรีตนะบ่าวเต้พลนี่
อู้อู้อู้หู นะครับทุกคน
เป็นยังไงเป็นยังไงบ่าวเต้พล
ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับสิ่งที่ได้เห็นว่าคนไทยทำได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับนะทำได้ยังไงครับทำได้ยังไงเนี่ยเอาเงินเอาทองมาจากไหนมาสร้างนะครับทุกคนครับนะ
โอ้โห
ทำไมรวยตังเหลือกินเหลือใช้ขนาดนี้เลยหรือแม้กระทั่งทางไปหาเห็ดก็ต้องเทคอนกรีตด้วยเหรอครับ
อ้าว
อ่าทาง
นี่บ่าวเต้พลมีเสาไฟฟ้าและมองเห็นภูเขาและถนนที่สร้างเนี่ยเห็นไหมจะมีดินมีอะไรเนี่ย
ครับ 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 ครับ
คือเกษตรกรนะที่เข้าไปสวนไปไร่
อ๋อ อ๋อ
ใช้นะบ่าวเต้พลนะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อทางไปไร่ไปสวน
แน่นอน
อ๋อเนี่ยบ่อปลานี่ไง
โอ้โห
โอ้ทางมาบ่อปลานะฮะทุกคนครับนะใช้ทางคอนกรีต
บ่าวเต้พลดูเนี่ย
นี่ครับไม่ได้จกตาไม่ได้แหกตาแต่ความเป็นจริงฮะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูครับนะวันนี้บ่าวลาวบ่าวเต้พลนี่เป็นบุญตานะครับวันนี้มาเปิดโลกกระทัดโลกใบใหม่ ต้องบอกแบบนี้
ประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบาย
ถูกต้องครับนี่ฮะดูเสาไฟครับผมเนี่ยเขาจะทำโครงการอะไรบ่าวโบเนี่ยคิดว่า
คือจุดนี้นะครับอาจจะเป็นเหมือนพื้นที่ที่บอกได้เลยว่าเป็นพื้นที่ทำกิน
เหรอครับ
และมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่
ครับเนี่ย
นะครับแล้วเขาจัดให้เป็นพื้นที่ทำกิน
โอ
เขาอาจจะเรียกว่าพื้นที่น่าจะเป็นสปก
้
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะบอกทุกคนนะ
อ๋อ อ๋อครับผมนะ
นะฮะนี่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 บอกทุกคนนี่นี่นี่
ขึ้นมาแล้วทุกคนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหคอนกรีตนะทุกคนครับไม่ใช่เทแค่ทางเข้านะเทเข้าไปข้างในนะครับทุกคนครับ
บ่าวลาวแทบไม่อยากเชื่อครั้งแรกในชีวิตของบ่าวเต้พลที่ได้มาเห็นนะฮะ
ว้าว ถูกต้องครับถูกต้องครับครั้งแรกของบ่าวเต้พลนะฮะที่ได้มาต่างจังหวัดประเทศไทยนะครับนะจังหวัด กาญจนบุรีนะฮะทุกคนครับนะมันบอกได้เลยว่านะความคิดของผมเนี่ยนะ แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ต้องบอกแบบนี้นะครับนะ ประเทศไทยนะนี่แต่บาโบบอกว่าเฮ้ยต่างจังหวัดประเทศไทยทางไปไร่ไปนาบางทีงัวควายบ้านเขานี่ยังเดินทางคอนกรีตเลยนะเราก็ไม่เชื่อครับทุกคนครับวันนี้นะฮะตัดสินใจนะฮะพิสูจน์ความเป็นจริงนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าเต้ยพลรู้โลกต้องรู้ครับทุกคนครับนะความจริงก็คือความจริงนะฮะเราจะโกหกไม่ได้นะครับทุกคนนะนะอันนี้จะไปเขื่อนหรือจะไปภูเขาบาโบ
เนี่ยขึ้นภูเขาเลยบ่าวเต้พลเนี่ย
โอ้ทางขึ้นภูเขา
แน่นอน
โอ้ไปหาเห็ดก็ได้เนาะโอ้มีทาง
เห็นไหมฝั่งซ้ายก็มีบ่าวเต้พลเห็นไหม
โอ้มีทางแยกด้วยทุกคนเนี่ยจะไปแยกไหนเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม บ่าวเต้พลลงไปดูก่อนไหม
ไปดูไปดูครับทุกคนครับไปดูไปดู
อ่าบ่าวเต้พลจะลงไปดูไปพิสูจน์ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ครับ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 นี่ทุกคน
อ้าว
พี่น้องนี่นี่คอยบ่อยากเสือสายตาเขาเลยพี่น้องเอ้ยเมืองไทยพี่น้องนี่อุ้ยทางไปไห่ไปสวนทางไปเก็บมันทางขึ้นภูขึ้นผาพี่น้องทางเข้าป่าเข้าดงบ้านเฮานี่ไปหาของกระป๋อมแล้วแดดๆนี่เนาะพี่น้องเนาะหาหน่อไม้หาเห็ดยามฝนพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะบ้านเพิ่นโอ้ยบ่แม่นเขาเว้าเด้ความหนานี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย วางงานรถสิบล้อแล่นมา รับความแข็งแห้งได้หลายตันได้นี่เบิ่งแล้วแหละ
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้พาบ่าวเทพลมาพิสูจน์นะฮะหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอบ่าวโบ้หลายคลิปนะฮะ
อืม อืม นี่ป่ามักเล็บแมวนี่
นี่นี่นี่บ่าวเทพลเห็นบ่เนี่ย
แม่น เห็นเห็น
คอนกรีตมีเสาไฟฟ้าทางเข้าป่าขึ้นภูเขา
ถูก ครับ
นะฮะ
พิสูจน์ความเป็นจริงพี่น้องมื้อนี้ข่อยบ่ให้ไผตัวข่อยประเทศไทยเป็นจังไดมื้อนี้ข่อยฮู้แล้วต่างจังหวัดชนบทประเทศไทยนี่ทางคอนกรีตทางไปหน้า
นี่
จูงงูจงควายขึ้นไปปล่อยอยู่เทิงภูเขาพี่น้อง
นี่
หาหน่อไม้พี่น้องเอ
นี่นี่บ่าวเทพ้ลนี่ปลาบักเล็บแมวคือบ่าวเทพลมาเนี่ย
ย นี่แหละพี่น้องป่ามักเล็กแมวนี่พี่น้องนี่ไปหาแย่ไข่มดแดงบ้านข่อยนี่
โอ้โห
บ้านเพิ่นนี่ไปแย่ไข่มดแดงนี่ย่างน้ำทางคอนกรีตได้ไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องอุ้ย
ปลาโถ
สุดพี่น้องประเทศไทยสุดสุดมื้อนี้
เสื้อเลยวะ
เสือแล้วพี่น้องเสือแล้วทีแรกก็บ่อยากเสือเด้เพราะว่าโบ้ตัวข่อยเด้นำมานำมาเนาะข่อยเห็นทางกันมาแต่ทางใหญ่เนาะแม่นบ่เขาว่าแม่นเขาลาดเขาคือซื่อๆบ่พอนำเข้ามาพี่น้องปาดแห้งเส้นใหญ่เข้าใหญ่เข้าแห้งสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องแห้งครับ
ยังมีอีกเด้
ยังมีอีกบ่
ไป
ไปพี่น้องมื้อนี้พิสูจน์มื้อนี้เฮาอยู่กาญจนบุรีพี่น้องครั้งแรกที่บ่าวเตพล
ครับท่านผู้ชมครับ
มาเป็นครั้งแรกกับประทับใจพี่น้องติดใจติดตาพี่น้องแล้วก็อยากฝากคลิปนี้ ถึงอันพวกมนุษย์ถ้ำทั้งเขมรแน่ทั้งลาวแน่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำกันเด้อหมู่เจ้าเด้อนี่แหละประเทศไทยนี่คอยจะให้เบิ่งนี่คอยอยู่ป่านี่นี่เขาย่ำพ้นเนี่ยคอยไปหาเห็ดแล้ว
เอา เอา
อ่าแต่แล้วแต่ย่ำแรงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้คันข่อยเอากระตากับไม้มาข่อยจะไปแย่ไข่มดแดงแต่
ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีบ่
เอาไปไปไป
ไปไปขึ้นรถใช่นะขึ้นรถขึ้นรถมื้อนี้ข่อยสิเลาะข่อยสิเบิ่ง ไป มาขึ้นรถ
ไปต่อเลยเนาะไปต่อเลยเนาะ
ไปพี่น้อง
พิสูจน์ให้เห็นกันกับตาเลยมื้อนี้
ไปไปพี่น้องไปจนหน่อยสิว่าโอ้ยแม่นแล้วไปเทอันมองไปถ่ายมองที่เขาเทน้อยเดียวน่ะมาอวด บางคนก็ว่าโอ้ยพวกเจ้านี่ย่องประเทศไทยเด้อเบาโบกับเบาเตพ่นนี่พวกเจ้าน่ะเรียกแขกเรียกขาก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็บ้านเพิ่นเทอหลีเด้อเบิ่งพี่พี่น้อง
เบิ่งนี่บ่าวเทพล้
โอ ยพี่น้องเอ้ยน่ะทางเพิ่นเฮ็ดขึ้นภูเขาขึ้นขึ้นไปเอาหยังเนาะบาดนี้เนาะ
อ่าแต่ผมนี่บ่าวเทพลปอมบ่าวเทพล้
อืม โอ ยพี่น้องเอ้ยนี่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 
โอ้โห
ทางไปหาหน่อไม้บ้านเพิ่นบ่พี่น้องหรือว่าทางไปหาเห็ดปวกเนอะ
โอ้ โห
หรือว่าจังใดพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับเพิ่นใส่จริงเนี่ยมีร่องรอยการเดินทางเห็นบ่
อ่าใช้จริงๆเมื่อกี้ก็เห็นรถ
มีห้อยล้อรถเนี่ย
สิบล้อพี่น้องรถหกล้อเนาะบางหนึ่งแลนผ่านอยู่พี่น้องนะ
อ้าโธ่
นี่พี่น้องนี่ป๊าดโธ่เนาะ ซ้ำทางเลขเก้าบ้านเฮาเด้นี่ไอ้โบย
โอ้พี่น้องเลยนะครับบ่าวลาวก็งึดอีเลยนะประเทศไทยเพิ่นสร้างขนาดนี้เลยบ่ทางเขาป่าขึ้นภูเขาของประเทศไทย
เออ อืม อืมโอ้เขามาข้างในนี่เป็นหมู่บ้านหรือเป็นอะไรอย่างนี่
คือมันเป็นพื้นที่ทำกินบ่ได้ผลนะฮะเป็นพื้นที่สปกอย่างเงี้ย
โอ้พื้นที่ทำกิน โอ้โอ้โอ้
ไม่รู้ว่าพื้นที่สปกนี่มีโฉนดบ่พี่น้องครับคนไทยนะฮะ
โอ้
นี่ครับบ่ได้ผลเห็นไหมเนี่ย
นั่นนั่นบอยโบ
นี่
ฮะเด้พี่น้องปลาหน่อไม้ได้ทางหน้านี่โอ้แม่นอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างมาไว้ไปอันเขามาหาหน่อไม้อยู่นี่ได้นี่
นี่นี่บ่าวเต้ยพลบ่แม่นใกล้ๆนะเนี่ย
อืม ใกล้ใกล้ใกล้นี่นะนี่นะพี่น้องนี่นะโอ้
คือถ้ามาช่วงหน้าฝนนี่จะเขียว
ครับ
ถ้าหน้าแล้งเห็นไหมจะมีแต่ลูกหินเนี่ย
โอ้
นี่นี่นี่บ่าวเต้ยพลนี่โอ้โห
โห อุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่โอ้ข้อยอยากได้มาไว้อยู่บ้านเลยเนาะเอาไปไว้กลางพาหมู่บ้านก็คือสิคักเนาะทางแบบนี้เนาะพี่น้อง
ป้าสมบัติเต้ยพล
เนาะคอยแล้วออนซอดเด้พี่น้องเอ้ยข้อยอยากได้เด้แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องข้อยได้เห็นแล้วก็อยากได้ก็ถึงมันสิบ่มี
อยากได้ก็เสียจังไหนล่ะบ่าวเต้ยพล
เอากันนึกเอาแหละแหละเอ้จังไดเนาะก็คิดเอานี่ล่ะวาดมโนฝันเออฝันเอา
ฝันเอา ป้าโธ่
จินตนาการไปเองก็ว่าได้พี่น้องโอ้
สิมีคนเสือเจ้าอยู่บ่ล่ะบ่าวเต้ยพล
ฮะจักเสือจักบ่เสือแล้วพี่น้องเอ้ยข้อยก็มาพิสูจน์ความเป็นจริง อ่ามื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยสองพันยี่สิบหกเนาะ วันเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องเอ้ยนะ
กุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
พศยังล่ะ หกสิบเก้าบ่โอ้พี่น้องนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ้งนี่นี่
เบิ่งนี่บ้านเบิ่งนี่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกมันต้องเป็นแนวนี้พี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้ เว้าจากความเป็นจริงจากสิ่งที่เราได้เห็นข้างหน้า
โอ้ยเดี๋ยวคนเขมรเห็นสิว่าบ่าวเต้ยพลเลี่ยอีกแล
สร้างเพิ่นแล้วเนาะบ้านเพิ่นบ่มีจังซี่เนาะ
้วนี่ นี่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 เพิ่นนี่
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเบิ่งเอาติล่ะพี่น้องป๊าดบ้านเพิ่นนี่ พุ่นน่ะ
เขามาไกลแล้วบ่าวเต้ยพลนี่พุ่นน่ะป้าโธ่
โอ้ เฮาสิไปไสบัดนี้เฮาสิกลับออกบ่หรือว่าสิไปเลยนี่
สิไปให้เบิ่งว่ามันฮอดไสเนี่ยบ่าวเต้ยพลอยากฮู้ได้ค้อนกรีตขนาดนี้เลยบ่บ่าวเต้ยพลพุ่นน่ะป้า
โอ ย โอ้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 พี่น้องโอ้อิหยังนี่พี่น้องเมืองบ่อิหยังอันนี้
โอ้เหมือนขุดนะเป็นร่องน้ำบ่าวเต้ยพล
เมืองหิน ร่องน้ำบ่
หาน้ำนะบ่าวเต้ยพลนะ
โอ้ทุกคน
เก็บกักน้ำไว้หน้าฝนนี้จะเบิ่งนี่บ่าวเต้ยพลภูเขาเนี่ย
โอ้ โหภูเขาพี่น้องภูเขา
ป้ามีหมู่บ้านด้านในพร้อมเด้
ว้าวพี่น้อง มีผู้บ้านคนพร้อมบ่นี่
แยกซ้ายแยกขวาจักสิไปทางไหนดีบ่าวเต้ยพลเอ้้ย
โอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้มองเขาอันนี้ยังก็โซลาร์เซลล์บ่พี่ช่างอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดนี่
โอ้แรงน้ำนะ
แรงน้ำบ่
โอ้โหเราจะเลี้ยวขวาออกไปแล้วบ่าวเต้ยพล
อันนี้ ออกไปแล้วบ่
บ่สุดจักเถื่อได้เนี่ย
บ่มันเป็นหมู่บ้านบ่นี่เป็น
คือมันมันเป็นเหมือนอาจจะเป็นหมู่บ้านก็ว่าได้ได้บ่าวเต้ยพล
เนาะแต่คือบ่มีคนอยู่จังไดก็บ่ฮู้
นี่เห็นบ่
ว้าทุกคน
ซ้ายขวาก็มีนะเสื้อแล้วบ่เสื้อแล้วบ่
เสื้อแล้วเสื้อแล้วพี่น้องเสื้อแล้ว
เอ้ยท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ย
เสื้อแล้ว นะทางเข้าป่าเข้าดงนะฮะเข้าไร่เข้าสวนพี่น้องเข้ามาหาหน่อไม้ก็มีทางคอนกรีตพี่น้องบัดนี้หนุ่มลาวเนี่ยบอกว่าได้เลยว่าตาสว่างพี่น้องเอ้ยตาสว่างมื้อนี้เนาะบ่ให้ไผมาตัวได้เลยเด้อบ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อต่างจังหวัดประเทศไทยนี่ทางคอนกรีตมีอีหลี
เป็นแบบนี้
ยืนยัน นอนยัน
อ้า
นะครับต้องบอกไปนี้เลยยืนยันนอนยันพูดพี่น้องเห็นบ่ไร่ข้าวโพดไร่ยังพูดแม่นอีหลีได้บ่น่ะให้ยังไร่อ้อยบ่นะ
ว แม่นบ่แม่นบ่
ทางคนมาสวนไร่อ้อยไร่มันได้พี่น้องได้
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้อง
อ้าวบ่าวเต้ยพลสุดอยู่หม่องนี้
สวนหม่องนี้บ่โอ้
นี่
สวนหม่องนี้จุดปุดติ
โอ
มองนี้เนาะโอ้โธ่อันนี้คือสิแม่นทางเขาไล่เพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
้พี่น้องเอ๋ยนะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นทางแบบส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลแหละหาเขาไป
ปกติแล้วนะฮะพื้นที่ที่ทำถนนนี้โอ้
เพิ่น
พื้นที่ทำถนนนี้ก็จะเป็น
มันสิบ่เพิ่นสิบ่ให้เฮาบ่
คือเหมือนว่าเป็นเส้นทางที่ขอผ่านครับ
ขอผ่านบ่
นี่เห็นไหมเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
โอ้ครับผม
คือพื้นที่ที่อ่าถ้าเป็นของหลวงแล้วจะทำให้เลย
ครับ
แต่ของอบตเขาจะทำคอนกรีตให้เลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้ามันนี้ไม่เห็นถนนดินแดงก็คิดฮอดบ้านเจ้าของได้บัดนี้
อีกแล้ว
อีกแล้วพี่น้องมาเห็นฟิล์มนี่แต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าไร่เพิ่นเด้ทางอ่าของเอกชนนะไม่ใช่รัฐบาล
แม่นเป็นรัฐบาลบอเตพล
โอ้พี่น้อง
ถ้ารัฐบาลนี่จะแบบ
สุดยอดสุดยอด
พัฒนาดี
สุดยอดพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงสำนี้สำบายดีพี่น้อง
สบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบาโบ ขอบคุณที่พามาเบิ่งครับผม
ครับผม
อีหยังดำๆนะแผ่นหยังโซลาร์เซลล์บ่
โอ้โห นั่นโซลาร์เซลล์
เออ
นี่แหละบอเตพลก็คือทางจากทางนั้นนะเห็นไหมนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นคอนกรีตก็คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบพื้นที่เอกชนนะ
อ๋อ อ๋อแม่นแล้วเนาะ
นะนี่ออกไปตรงนี้
อันนี้คอนกรีตเพิ่นแล้วป่ะนี่
เราจะออกไปถนนใหญ่
ว้าทุกคน
นะ
โอ้นี่เป็นทางไหลเพิ่นเนาะ
อ่าเป็นทางพื้นที่ที่เหมือนเขาขอทางเข้าทางเข้าจริงๆก็อยู่ทางที่เราเข้ามาเนาะ
อืมครับครับ
อันนี้คือทางด้านในแล้วเหมือนจะออกไปอีกทางหนึ่งอะบอได้พล
ครับ ครับ
เหมือนเราจะออกไปทะลุอีกทางหนึ่งที่จริงแล้วทางเข้าก็คือทางนู้นที่เราเข้ามาแต่นี่คือพื้นที่ของเอกชนนะบอได้พลนะเหมือนเราตัดผ่านเห็นไหมเนี่ยพอถึงจุดนี้ก็จะเป็นคอนกรีตเป็นบางช่วงบางตอนนะ
ครับ ครับ ครับผม เอกชนและ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นของเขาเรียกอะไรของของหลวง
อืม
นี่พี่น้อง
เป็นโครงการก่อสร้างของอบตสิงห์เนี่ย
อืม
เห็นไหม
โอ้แบบนี้ใครทำอะไรวะก็จะเขียนป้ายแบบนี้เลยเนาะประเทศไทย
อ่าถ้าเกิดของหลวงนะ
โอ้
นี่
ครับผม
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ คิดถึงหมู่บ้านเลยปัจจุบันนี้ไม่เห็นทางลูกรัง
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกอบต อี พี หน้ากันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ